ในป่าโล่งสัตว์ต่างๆ รวมตัวกันอย่างกระวนกระวาย ลำธารแห้งแล้ว จอแกว่งตัวไปมาบนต้นไม้พร้อมร้องเรียก มาเคลื่อนไหวกันอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ฮูดซึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ยืนกรานว่าเราควรศึกษาป่าไม้ก่อน เสียงของการเล่นดังขึ้น มาลงคะแนนเสียงกันเพื่อให้เสียงของทุกคนได้ยิน ภายใต้ท้องฟ้าที่เปิดโล่งสิ่งมีชีวิตต่างๆ ต่างขบขันและสัตว์ตัวเล็กๆ รวมตัวกันความคาดหวังของพวกมันจับต้องได้ในขณะที่พวกมันเข้าแถวเพื่อลงคะแนนเสียง รอยยิ้มอันสดใสของการเล่นปรากฏอยู่คู่กับใบไม้แต่ละใบ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมกัน เสียงทุกเสียงมีความสำคัญเท่ากัน กิ่งไม้และผลเบอร์รี่กลายเป็นเครื่องมือของประชาธิปไตย ในขณะที่สัตว์ต่างๆทำเครื่องหมายตัวเลือกของพวกมันบนใบไม้ ฮูจดจ่ออย่างเข้มข้นที่ด้านบนเฝ้าดูฉากและรวบรวมคะแนนเสียงด้วยความเอาใจใส่อย่างจริงจังการปรากฏตัวของเขาเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ สัตว์ต่างๆ รวมตัวกันด้วยอุ้งเท้าและกรงเล็บที่วุ่นวาย เพื่อสร้างแหล่งน้ำใหม่ภายใต้แสงแดดที่สดใส จอและเพลหัวเราะร่วมกันและช่วยกันตักน้ำ ฮูร่างแผนการจัดการทรัพยากรที่ชัดเจน พร้อมรายละเอียดเกี่ยวกับกลยุทธ์การจัดการน้ำของชุมชนบนใบไม้ขนาดใหญ่ ป้ายใหม่ประกาศแหล่งน้ำที่เป็นประชาธิปไตยสำหรับเราทุกคน สัตว์ต่างๆ รวมตัวกันดื่มน้ำให้เต็มที่และเฉลิมฉลองชัยชนะร่วมกัน